Time to jump.
อุ้ยมันลงได้เฮ้ยเอาเอาไงเอาแล้วมึง
Out of charges.
กากกากเหลือเกินเอา
Last player standing.
เอา
Last player standing.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะผมเราก็จะเอ้ยลืม skill วันนี้ผมนะผมจะมาลองเล่น map ใหม่ใน Valo นะครับเฮ้ยตื่นเต้นนะบอกเลยไม่เคยเล่นแบบนี้เลยนะผมนะครับทุกคนผมไม่เคยเล่นเลยก่อนก่อน
Time to jump.
ไปบ้านมันลงไปด้วยเฮ้ยมันลงไปแล้วต้องว้าแบบ
Spike carrier killed.
ที่ผมหายไปนานไม่ใช่อะไรนะ ช่วงนี้ผมสอบนะผมตอนนี้ก็สอบอยู่เหมือนกันแต่แต่มาไม่เล่นเกมเฮ้ย
I have the spike.
map ใหม่เจ๋งมากเลยทุกคนอุ้ยดูนี่ดิโอ้ map ใหม่สวยมากทุกคน
Last player standing.
ใหญ่เลยอะ
Spike down mid.
เฮ้ยยิงได้เพื่อนเอาดีเพื่อนเอาดีเอาดีจะเจอแบบดักทางไหนก็ไม่รู้อู๋ไปซ่อนผมบอกเลยเล่น map ซ่อนแอบ ได้อะ
Thirty seconds left.
โอ้โหทุกคน
Three souls.
ไม่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำมันอยู่ตรงไหนเลน่าบอกเลน่าไม่ยอมเลน่าดักอ๋อหันซ้ายหัน ขวา
Ten seconds left.
เขาไม่รู้ว่าจะดักทางไหนเข้าไป
Emotional damage.
อาจจะปั๊บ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 เรียบร้อยอ๋อโอเคโอเค get ละ get ละไอ้ตรงกลางคือตรงกลางนะ
That Killjoy's tech is everywhere.
อะไรวะ
We're not at the science fair. Get rid of that shit!
อุ้ยตรง นี้เรา ตรงนี้เราอย่างนี้ได้เหรออย่าบอกนะเราเดินมาอย่างนี้ก็ได้อ๋อเดินบันไดก็ได้เออก็เจ๋งดีนะไอเดียดีโอ้สุดยอดชอบชอบแบบชอบชอบเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรไหมอันนี้คืออะไรอย่าบอกนะว่าเราเข้าไปได้ไม่ได้แต่เรายิงไปได้ตรงนี้ไม่ได้ด้วยเป็นกระจก
Cutting through.
อันนี้คืออะไรเป็นบาเรียไม่ใช่อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงอุ้ยมันมีดงเดินตรงนี้ด้วยเจ๋งว่ะเราเล็งอย่างนี้ได้ไหม
Our spike carrier is dead.
Spike down B.
Yeah. Cutting through.
Last player standing.
กูยิงไม่โด นนะแม่งเอ้ยกูไม่รู้ว่ามันจะพีกออกมาสักนัดหนึ่งเฮ้ยเอาแล้วบอกแล้วบอกเก๋กี้เดี๋ยวขอใส่หูฟังก่อนนะทุกคนคือว่าผมอะไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรนะช่วงนี้ก็เลยอาจจะมา cast ลองลองมา cast Valo ลอง cast เกมอื่นบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับผมอาจจะลองมา cast เกม Valo อาร์ วี อะไรประมาณนั้นเออไอ้เหี้ยเจ็บตีนด้วยเหรอเฮ้ยเอาเรื่องนะครับเอาเรื่องเลยโหเอาเรื่องเลยอย่างนี้เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับทุกคนเราวางแผนดีๆไป ตรงนั้นก่อนนี่แผนแผนแผน
Time to jump.
ทิ้งมาดิเพื่อนทิ้งมาดิ อุ้ยโอ้โหมันได้ผมเม็ดเดียวอ่ะ
Spike down. Spike down B.
กูยังไม่ได้เล่นเลย อุ้ยพระแม่กาลีทำอะไร เฮ้ย อ๋อมันวางตรงนี้ได้เหรอเอากูเพิ่งรู้โอ้ไม่รู้อ้าวเรียบร้อย
Last player standing.
เรียบๆเลยอ่ะมันดักได้หลายมุมมากแต่เมื่อกี้กูโดนเม็ดเดียวกูเหวอเลยแรงจังอยากไปลองวาง A อ่ะวาง A เขาบอกว่าเจ๋งมากเลยแต่เราไปวาง A A เราจะบุกตรงนั้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูดิ ไหนซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อนเป็นยังไงเฮ้ยยังยังยังออกแสดงว่าปืนมันตกได้เลยทุกคนนะครับผม
Back soon.
อ๋อมันทำอย่างนี้ได้
Yeah.
Fire in the hole!
Cutting through.
เฮ้ยเอาโอเมนเราเอาเอาเอาเพื่อนเอา โอ้โหเฮ้ยทำไมผมยิงไม่โดนเลยวะ
Last player standing. Spike down A.
เอาละเอาละเอาละเอาแล้ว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 
Flawless. Switching sides. Match point.
ผมไม่เคยเล่นแบบนี้ผมงงมากเลยเชี่ยอ๋อนี่คือโอ้ยเฮ้ยมึงวางกันตรงนี้เหรอเอาจริงวะเนี่ยโอ้โหทุกโคตรเท่นะเพื่อนต้องวางอย่างนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยว
Cutting through. Time to j-
อุ้ยมันลงได้เฮ้ยเอาเอาไงเอาแล้วมึง
Out of charges.
เอาแล้วกูยิงไงอะเอา
Out of charges.
Spike planted.
How bro How to get <laughs> What the heck Oh shit guy
Raze, remember this is a covert mission.
โอเค ครับทุกคนมาแล้วมา
At least try not to give us away.
เกมสองครับ เกมสอง เราเป็นฝ่ายอะไรถ้าเราเป็นฝ่ายกันเหมือนเดิมผมอยากลองทำเหมือนเดิมมากเลยไอ้เหี้ยโคตรเท่ <laughs> อุ้ยมันมีตรงมาแล้วมาแล้ว
Decoy.
โอ้ยกูงงกูมึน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 มึนตึ๊บไปหมดแล้ว
I'll return.
ไว้ก่อนนะทุกคนเอาไว้ตอนที่ผมมี sniper ดีกว่าแล้วค่อยเล่นแล้วค่อยเล่นแม่งมันอันนี้มากเลยอะแม่งโคตรเกลียน
Carrier killed.
โอ้โหมันยิงใครไม่สู้เลยเว้ยตรงวันนี้เป็นไรวะกากกากเหลือเกิน อ้าว
Last player standing.
เว้ย รอยส่งเสียงไปหนึ่งที ว่าอยู่ด้านล่าง
One enemy remaining.
เดี๋ยวเอามาหลังช่วยช่วยออก ไม่รู้เลย แบบ เมื่อกี้แบบผมยังงงเลยกูบักอะไรวะ เห็นได้ต๊อกต๊อกมาครับผมเออก็ลองทำตามดูเหี้ยได้เฉย อะไรวะนี้ งงเลยกู ลองลองลองใหม่ลอง
Time to jump.
เหมือนมึงเหวออะ
ไม่ได้เพราะถ้าถ้าลงไปก่อนเราตายเนี่ย เห็นไหมทุกคนบนบนบนขวามือเมื่อกี้น่ะคนตกตาย เรียบร้อย อุ้ยปืนสวย แต่ยิงไม่ตายเลย
Spike planted.
เอ้า
Shut down.
เอา เอา
Last player standing.
เอามันทำอะไร ไอ้มันก็โดดตายเฉย กูไม่รู้จะมาร์กยังไงด้วยเนี่ย กูกลัวจะหนีได้เรียบร้อยโดนระเบิดตายหาก่อน ไม่โดนด้วย โอ้ยไม่โดน เอา Op เลยเอา Op เล่น Op เลยเล่น Op เนี่ย
Decoy.
อ่ามา ลงไปเลยไป
Cutting through.
เฮ้ย
Cut.
อ๋อทำไมหักอีกแล้ว ทำไมตัวหักอีกแล้วอ่ะ
Spike planted.
นี่ปืนเลน่าสวยจังอะนี่ปืนอะไรเนี่ย
Last player standing.
โอ้โหหนักหนักหน่วงหนักหน่วง หนักหน่วงจริงคุณหนักหน่วงจริง เกินไประเบิดตู้เรียบร้อย
Last round before the switch.
อีกราวเดียวส วิตช์ครับผม
Don't be cheap.
ไหนดูดิ ลองเล่นดีๆหน่อยลองนะผมก็กระโดดไปเลย
Revealing area.
Surprise!
โอ้โห
Spike down A.
สไปดาวอยู่เอนะครับผมไม่มีใครเองโอ้โหมันมีตรงนี้ให้เล่นอยู่ไอ้ตรงนี้คืออะไรวะ คืออะไร โอ้โห ทางร้าน เจ๋งครับเจ๋ง
Decoy. I'll return. Off your feet! Yeah.
มาแฟดไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตกใจหมด
One enemy remaining. Spike planted.
อุ้ยอุ้ยมันข้ามได้ทุกคน เนี่ย สไปแพน
I love explosions.
Enemy spotted B. เอ้าโอ้อยู่หลังนี่เหรอ
Reloading. Switching sides.
ทำไมมันไม่ยิงวะเมื่อกี้นี้ <laughs> เออ นั่นสิทำไมมันไม่ยิงวะงงอยู่เหมือนกันนะ แต่เจ๋งครับแบบนี้เจ๋งมากคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะทุกคนพอดีว่าเออมัน <laughs> มันอันเนี้ยมัน มันชมแมปอยู่อะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันแต่แม่งสวยหาเลยเนี่ยพูดคำนี้เลยนะครับผมโอ้โห ถือว่า เขาเล่นมาเจ๋งมากเลย
Reloading.
วางได้แล้วเขาใส่ไปเลยทุกคน
Time to jump. Decoy.
โอ้โหมันอยู่ตรงนี้
Spike down A.
ทำไมมันอยู่ตรงนั้นนะ
It A.
โอ้ยไม่ได้ มุมเล่นมันเยอะเกินอ่ะทุกคน ผมไม่รู้
I have the spike.
ดาวดาว
Here.
Yeah, boy.
One enemy remaining.
อุ้ยมันเดินอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยมัน <laughs> อุ้ยแม่งเดินไปอย่างนี้เลยไม่ refill ไม่ทำอะไรเลยแม่งเดินมาแล้วก็ surprise motherfucker เลยโอ้โห
Surprise, motherfucker.
โอเค แต่ map มันอันนี้มากผมชอบชอบเลยกูให้เลยผมให้เลยเนี่ยสิบเต็มร้อย ยอด
Match point.
Look for my shadows, they will hide you.
ยอด มา แต่เวลาเราทำบั๊กแล้วไม่ใช่ วาง A อ่ะแต่วางไม่ได้เพราะเพื่อนมันไม่ช่วยในการวาง
Last player standing.
Stop it. Get some help.
Time to jump.
Nice Yoru โอ้ยตายแล้วกู โอ้ตายเรียบร้อยครับทุกคนโอเค
Defenders win.
สรุปแล้วบั๊กมันทำได้ครับทุกคนแต่ก็อย่าไปหาทำเถอะเดี๋ยวมึงตายฟรี